ปูดปีดปาดปูดปลาไหลแม่ปี ปลาไหลพ่อโต้งพี่น้องครับ ปลาไหล ปลาไหล เออ มาโพดแท้ ขายเป็นโลบ่แม่เนี่ย
แม่น
โลเท่าไหร่ก่อ
โลละ 200
โลละ 200 พี่น้องครับ ปลาไหลพ่อโต้งแม่ปีใส่บั้งลั่นมา อันนี้ปลาขวัญ
ปลาเข็งน้อย
ปลาเข็งน้อย สิพากันไปเอาปลาขวัญครับพี่น้องครับ มา สวัสดีอีกมื้อหนึ่งครับ อีแม่ครับ ปลาเฮาบาดไปเอาปลาขวัญนะครับ พ่อโต้งกำลังเตรียมรถมอเตอร์ไซค์พี่น้องครับ เดี๋ยวไปลุยปลาขวัญกัน สิเอาปลาเข็งน้อยไปให้พ่อใหญ่แหลมนำ เพิ่นอยากใส่เบ็ด เพิ่นสิเอาปลาเข็งน้อยไปใส่เบ็ด เอาปลาไปฝากพ่อแหลมนำมื้อนี้ ไปเบิ่งข้าวแม่ปีนำ ข้าวพ่อโต้งนำว่าข้าวพอเกี่ยวไปนะครับ พี่เล็กฟรีดอมเพิ่นว่าสิสนับสนุนการเกี่ยวข้าวซั่นเด้ ก็เลยสิเฮ็ดคลิปนี้ให้เพิ่นเบิ่งก่อน ไปเอาปลาขวัญกับพ่อโต้งแม่ปีพี่น้องครับ ไปกันเลย มาฮอดแล้วครับ มาฮอดแล้ว ว่าซั่นนี่พ่อโต้งแม่ปีว่านี่ล่ะนาเพิ่น อุ้ย เบิ่งติล่ะ ฮอยนกกินปลาขวัญตัวเนี่ย ข้าวล่มเบิดเนาะแม่เนาะ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วตัวนี้ อีกมื้อสองมื้อเท่านั้นตัวนี้แม่นี่
วันที่ 13
ปุ้ย ข้าวแม่ ข้าวพ่อโต้งแม่ปีแม่
มื้อวันที่ 16 นี่ล่ะ
มื้อเลขออกบ่ เกี่ยวข้าวมื้อเลขออกว่าซั่น อ้าว พี่เล็กฟรีดอมก็ได้เบิ่งคลิปนี้เด้อ เพิ่นสิเกี่ยวข้าววันที่ 16 เด้อพี่เด้อ แม่นหยังล่ะคือล่มล่ะบัด <laughs> อยู่ไว้ติ โอ้ย ข้าวเหลืองหมดแล้วตัวนี้ อ้ายซ้ายนะครับ อ้ายซ้ายพี่เล็กฟรีดอมเพิ่นทักมาหาว่าคันมื้อใดพ่อโต้งแม่ปีเกี่ยวข้าวบอกแหน่เด้อ วันที่ 16 ได้เด้อ ได้มื้อแล้ว 16
คันพ่อเล็กอันแวะมา สิมาพี่ก็บอกแหน่เด้อ สิสีข้าวไว้ทาง หรือสิเอาไปสีเอาก็มาเอา
โอ้ แม่ปีว่าคันมาทางพี่สิสีข้าวให้ว่าซั่น พี่เล็กครับ คันได้เบิ่งคลิปนี้เด้อ คันได้แวะมาทางบ้านแพง แวะมาเอาข้าวนำแม่ปีแหน่เด้อ
คันบ่อันให้สีก็มาเอาไปสีเองก็ได้
โอ้ เอาข้าวเปลือกไปก็ได้เนาะ หรือให้สีข้าวก็ได้ ข้าวใหม่เด้ ข้าวใหม่เด้พี่เล็กเด้อ
เกี่ยวกัน เกี่ยวตาก
จ้า ผู้เพิ่นสิสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการว่าซั่น พี่เล็กฟรีดอมนะครับผม อ้ายซ้ายนะครับ ผู้แม่นเหมิดเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ครับ เพิ่นสิเกี่ยววันที่ 16 นะครับ ข้าวงามงาม ข้าวอีแม่นะครับ ท่งบักใหญ่บนตัวนี่ โอ้ย บ่แม่นน้อยๆ ตัวเนี่ย จักไร่ทั้งเบิดคันได้นับนี่แม่ 7 ไร่ ปาด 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 โอเคอยู่ได้ ข้าวหลายเติบ ข้าว
ไร่ก็อยู่พุ้นก็ 5 ไร่
เป็น 12 ตัวซั่น
แม่นอยู่
อยู่พุ้น 5 อยู่พี้ 7
ข้าวเจ้า 5 ไร่
ข้าวเจ้า 5 ไร่ ข้าวเหนียว 7 โอ้ เอา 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 ซั่น ไปเบิ่งปลาขวัญก่อนเฮาบาดเนี่ย มันขวัญอยู่หม่องใด แจใด จะได้เลาะท่งเลาะท่า นาอีแม่ก็อยู่ข้างโดมนี่แหละพี่น้อง คันแนมไปก็เห็นโดมนะครับนั่น นั่นเสาไฟฟ้าแรงสูงนั่น พู้นครับ แนมไปเห็นหลังคาโดมครับ บ่ไกลกันกับโดมปานใด ขี่มอเตอร์ไซค์ตอดๆ มาก็ฮอดแล้วนะครับ นี่บ่มันอยู่แจให้หน้านี่บ่ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว นั่นครับหลังคาโดมสาวน้อยนะครับพี่น้องครับนั่น เนี่ยไปก็เห็นเลยบ้านหลังนี่ครับโอ้บ้านสวนผู้ใดแม่คืองามแท้
บ้านโคกหน้าล่อ
นี่ เห็นแล้วปลาขวัญเห็นแล้วพี่น้องบัดนี้ มี
เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่
ปลา มันมาอยู่แจเดียวเบิดเนาะพ่อเนาะ เพิ่นสิเกี่ยวเขาเพิ่นก็เลยฝ่ามาเอาปลาขวัญก่อนพี่น้องครับน้ำมันก็เบิดแล้วล่ะ มาพี่น้องครับมาเอาปลาขวัญครับพ่อโต้งแม่ปี หน้าเพิ่นอยู่ใกล้ๆโดมนี่ล่ะพี่น้อง มีแม่ พูดน่ะพูดน่ะ
น้ำขึ้นหมด
เอาปลามันสิเบิดน้ำแล้วเนาะ มาขอนอยู่หมองเดียวเบิดพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งปลาคอน้อยปลาดุกน้อย ส่วนมากปลาเข็งเนาะมันอันนี้เนาะ พี่อยู่ทางไหนก็มีตัวแม่นี่
ไปงุ้มเอาเพื่อน
ตะแรดตะแรดอยู่นี่ มาเอาปลาขอนอยู่แจ้ไหนา หลายอยู่สันนี้พอแล้ววะ ล
เนี่ยไปทางโน้นเนี่ยมันไปทางโน้นดิ
ที่ไปกินทั้งน้นหันได้
งไปบ่ได้มันเข่าย่านเหยียบเข่าเพิ่นพี่น้อง
ขนาดแล่นกินทั้งน้น
มา โอ้
ปาดเอาคุ
มันไปทางโน้นหมดติแม่
แต่ปลาคอได้ทั้งน้นไหม
โอ้ย พุ่นน่ะพ่อพุ่นโอ้ตะแรดตะแรดอยู่พุ่น
ขนาดเบิ้งปลาคอ
ที่
แล่นกินทั้งน้นหมด
นี่
ปลาคอหน่อย
ปลาคอน้อยหลายขนาดเลย เอาไปปล่อยหนองมันสิอยู่บ่พ่อ แต่บัดยามมัน ยามน้ำมามันก็ไปอีกคือเอาเนาะปลาคอมันมักบืนเนาะ
มักบืน
โอ้ไปอีเดือดตัวนี้ พี่น้องครับอยากให้พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับเสียงปลาแล่นตะแรดตะแรดอยู่นี่ครับพี่น้อง
ว่านก็เอาจังครับ
ว่านได้หลายบ่พ่อ
ถังเต็มถังสีพุ่นแล้ว
เป็นหนังสีมัน
ปลาไหลอยู่หันประมาณ2 โล พอตรงคนว่าเพิ่นอันเอาไว้ให้ผู้ใดอยากมาเอาไปต้มหรือว่าอยากเอาไปอ้อมนะครับเพิ่นขายโลละ200มีอยู่ประมาณ2 โลกว่านี่แหละพี่น้องนะครับ
เสีย
แล้วสิบอกทีมงานอยู่คันผู้ใดอยากสิมาเอาอุดหนุนอีพออยู่พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน
เดียวบดดิ
โอ้ ใส่ล่ะกำหัวบ่เห็นหางเลย โอ้มันขึ้นโคกพุ่นนะแม่เนาะ
ของเจเล่อยู่เสีย
โอ้ยพุ่นน่ะเก็บเอาเก็บเอาอยู่แม่พี่น้องเอ้ย แสดงว่ามันบืนมันได้ยินเสียงคนมาได้นี่
แม่นเสีย
เอาสวิงมาย่างดีไหม
แต่ปลาคอ
ตัวนี้ก็น้ำนั่นเป็น
นี่น่ะนั่นนั่นนั่น แทรดแทรดอยู่นี่
แล่นไปแล้วบ่
สวิงเอามาหยังบ่ได้ใส่เลย เท่าสองเท่าเอามือเป่ากำเอาพี่น้องเอ้ย
มันมังกรเลยนะ
พอแหลมว่าปลาเข็งหน่อยให้ได้จัก20 ตัวเพิ่นว่าเพิ่นสิไปใส่เบ็ดโอ้นี่ปลาคอปลาคอมาแล้วโอ้ มันลงมาผีเบิดแล้วตัวนี้ ย่านแต่มันเข้าห้อย คนนั่นแหล้ว โอ้ยปลาเข็ง ตัวบักใหญ่เลย
ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มี
สนุกขันเอาเลยบาดนี้พ่อในตรง เนี่ยแตรดแตรดอยู่
ไปแล้วเถอะ
เห็นมาให้มันมาโลดมันลงมาโลด บ่กล้าลงไปย่านไปคุบเขาเพิ่น <laughs> นั่งอยู่เทิงพี่ละ
ยังไม่ได้ละ
นี่มันมาหอดพี่ตัวนี้น้ำ
หลายครับ
มาขอนให้หน้าเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นเอาเป็นปืดเขาเอาปืดกันกอเขาเอาตัว กันจอดรถลงไปเลยมุ่นรถละจอดรถลงไปนี่
เย็นลงมาตัว
เอาบ่เป็นไหมแม่
มัน
เออคันมันบ่มีเขาแม่นอยู่เอาเป็นอยู่คันแนวนั่นคันบ่มีเขาเนี่ยเอาได้แท้
ขี้ตมมันขี้ตม
คันบ่มีเขาคันเกี่ยวเขาออกแล้วจังซี่โอ้ยลุยเต็มที่แนวนั้น โอ้ ตรวจตรวจอยู่พุ่นน่ะที่แม่ไปอยู่หนองพี่ทั้งหน้าเจ้าไปหลายๆ คอยหาเอาศอกมาเนาะ
ขึ้นโคกก่อน
สวิง สู้มันขึ้นโคกเนาะ
ปลาคอก้นไปแล้ว
โอ้ยสะอ่อนเม็ดเขาเพิ่น
ยามาเมาเนาะ
สะอ่อนเม็ดเขาเพิ่นมันสิเกี่ยววันที่16นี่แหละพี่น้องครับเกี่ยวเขามือเลขออกวะนะ พอดีเลย นี่นี่พี่น้องครับนี่ แรดแรดอยู่นี่ ตึกปลาเข็งปลาคอปลาสุเหนียวโลดนะ พุ่นน่ะ บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องครับเบิ่งในกล่องคือจังมันบ่อยากเห็นหุงปานใดล่ะ มันแดด
ก็ตายตาย
นี่อีพอกำลังตอนมาตอนมาครับนี่ ตอนมาใกล้ๆ
หน้าตรงนี้บ่อึดปลากินจักเทื่อ กินตั้งแต่น้ำฝนตกที่แรกแต่ว่าเท่าวันนี้
หน้าตรงนี้บ่อึดปลากินจักเทื่อว่าซั่นพุ่นอยู่ก้นคู่พุ่นแม่
มันหอมปลาขึ้นน้ำ
แม่เอาคู่เอากัน
หอมน้ำเนี่ย
เขาก็งามกว่าหมู่เนาะตรงนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เขาก็งามปลาก็มีกินบ่อึดว่าซั่นว่าอีพ่อว่า นะครับเบิ่งเม็ดเขาที่ครับไปห่วงเขาพุ่นนะ
แปลกอย่างเดียวว่าปีนี้คนมาฉีดยากบบ่ลงมาเลย
เขาฉีดยาฆ่าหญ้าบ่
แต่ว่าอยู่หน้าบ่ฉีดจักเทีย
แม่น บ่ฉีดเด้แต่ว่าหัง
โอ้ แม่สองยายมาแล้ว มามามา มาปลาขวัญนำกัน
บักลาแล้วมั้ง
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
อันแก
โอ้ยแม่ก็มาหาปลาขวัญคือกันตัวนี้
โอ้ยมาหาปลาขวัญดอกมาเกี่ยวเขา
มาแม่มามามา
ครับมืออื่นสิมาเกี่ยวซอย
มาหานำกันมาหานำกัน
หมู่นั่นคือว่าสิลงมาอยู่หั่น
ผู้ไหน
หมู่อบต.หมู่
เอาเขาจะที่ว่าสิไปทางหนองเถิง มาจะเหิง
จังว่าเออสิไปทางไหน
มาเมื่อวานนี่ครับพี่น้อง
ว่าสิไปเกี่ยวเขา
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับมาหาปลาขวัญหรือมาจากไหนก่อนเดี๋ยวนี้
อันจะมาเอากล้วยกินน้ำจะมาเกี่ยวขอซอยยายน้
โอ้
เกี่ยวซอยยายค่ะ ำมาเกี่ยวซอยยายแหละมาเอากล้วยกินน้ำ
ครับครับครับ อันนี้เพิ่นสิเกี่ยววันที่16นี่กำลังบอกข่าวพี่น้องอยู่เนี่ยเพิ่นสิเกี่ยวข้าววันที่16เนี่ยเพิ่นว่าพอได้มีอ้ายชายเพิ่นสิสนับสนุนค่าน้ำมันอยู่ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งนำสิได้มาเบิ่งปลาขวัญพร้อม เนี่ยครับ
ว่าเดี๋ยวไงพ่อม่วน
นี่คุณยายเนี่ย
คุณยายคุณยายนะครับเพิ่นมาเกี่ยวข่าวสวัสดีครับยายสวัสดีครับผม กินข้าวสวยข้าวเพ้นข้าวง่ายพี่เนาะ
จ้า
เนี่ยเอาปลาคอนไปอูพอดีตัวนี้
ต้มสวยพอดี
ใส่
ใส่บักกอกเด้บัด
ใส่บักกอกเนาะ
จ้า
จ้าใส่บักกอกอีเมียละวานะครับพี่น้อง โอ้เต็มถุงเลยตัวไหนอีพ่อข่อย มามาแม่แม่มาเบิ่งน้ำกันแม่เอ้ยสวรรค์ไหล ต้อนเขามาเรื่อยๆละปลานะ นี่คือวิธีการเอาปลาค่อน นะครับ ของพ่อเยโต้งไม่ยี่ปีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะโอ้
โอ้
โอ้
รถผู้ใดอันนี้ปีฮะ
พุ่นน่ะ
รถกำนัน
รถกำนันเอามา
รถเกี่ยวเขานะพ่อแม่ นั่นมันเต็มถุงกระเจียวแล้วล่ะติพ่อเอ้ย อุ้ยมีแต่ปลาเข็ง
วันเต็มมันทั้งเสียน จนหามไปเนาะ
ทั้งขาวนั่นบ่
แม่น ทั้งไง
นั่นหัวขูรูอยู่นั่นปลาเข็งต้น คอยเอาไปเรื่อยๆครับผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดดีตัว จานลอยก็มีแต่สวิงส่วนนั่นแล้วคันมีเขามันเอายากพี่น้อง เนี่ยอีพอเราเสี้ยนแล้ว การเอาปลาขอนเนี่ยขอให้บอกว่าสันแล้วว่า
โอ้ย
แตรดแตรดอยู่นี่
ผมหนาคนหาเลย
เป็นไงแต่บักคอ
ใช่ไหม โอ้ยขนาดของอีเมียได้นี่แต่ว่าของอีพอ เอาถ้าเบิ้งบัตรเอาแล้วพี่น้องครับบัตรนี่ ถ้าเบิ้งบัตรเอาแล้วมันสิเป็นจังไดขึ้นมาเบิ้งใส่คู่บัตรแก้วเลยพี่น้องเอ้ยทงหน้าพอตรงไม่ปีครับพี่น้องครับนี่ นะครับเขางามๆพี่น้องเอ้ยสิเกี่ยวแล้ววันที่16นี่ละเพิ่นว่า
ยังให้ไตอีก
ยังให้ไตอีก
น้ำมันไหล
ยังเขาเจ้าบ่
ว่าให้ไต
ปลาควันนั่นบ่
ยังมาเอา
จ้าจ้าจ้า เอาอีกจักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นมาจังเบิ่งกันพี่น้องครับว่าสิได้หลายปานใด
เอาบ่
อ้าวเรียบร้อยแล้วบ่แม่มาลูกสิฮับไปอุ้ยโถ ปืดพี่น้องเอ้ย อุ้ยทั้งปลาเข็งปลาคอ อุ้ยโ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 ยนี่คือผลงานวันนี้ครับสำเร็จเสร็จสิ้น ปลาเข็งปลาคอ ปลาควานพี่น้องปลาควานวะซาน อุ้ยคัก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  เนี่ย คักบ่บาดเนี่ย มุนเอเล่บ่ผู้เฒ่าเฮ็ดอ่ะ <laughs> เอา ได้การแล้วพี่น้องครับนี่คือผลมื้อนี้นะครับพี่น้องคุถังดำบักใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับเนี่ย เอ้ยคักหลายพี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวงามๆนี่นะครับปลาขอนปลาขอน ปลาเข็งน้อยปลาโอ้ยปลาเข็งใหญ่แล้วบ่น้อยแล้วเนี่ยปลาเข็งปลาคอ ปลาอีเดือด เอา สองตายายพากันหาปลาขอนครับพี่น้องครับ พ่อตวงแม่ปี เกี่ยวเขาวันที่16บาทว่าซั่นเอาถ่ายคลิปถ่ายคลิป เอา
เดี๋ยวบัดนี้กูขอน
หัวจุ่มกันแล้วบัดนี้ โอ้โหปลาคอใหญ่ เห็นบ่แม่
อ๋อดึก
โอ้ยว่าสิปิดคลิปแล้วว่านั่นเกือบ
เออ
แน่แน่ไปซ้ำ อีพ่อว่านำเอาปลาค่อใหญ่ก่อนว่าซั่น ไปกองงานบ่ติพ่อ
กองหมดเลย
บัดนี้ เนี่ย โอ้ย ได้โชว์เลย บัดสุดท้าย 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 อีแม่ปีได้โชว์เลยครับ เนี่ย ได้แล้ว ได้ไปแล้ววะ <laughs> โอ้ยเนาะ อุตส่าห์ว่ามาโชว์วะนะ กลับมาใหม่แม่ เออ เนี่ย โอเค เอา คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ ขอบคุณแฟนคลับ FC สุขุสุขคนเด้อ พ่อโต้งแม่ปีเอาปลาข่อนครับ ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ